เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
เนี่ยคนอื่นมอง
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้รถบ้านสภาพดี เล่มเอกสารชุดโอนครบครับโตโยต้า3ห่วงทนหายห่วง เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมบาง ภาษี 67 นะครับ เล่มพร้อม แม็กยังสวยครับยางยังดอกดีทั้ง 4 เส้นใช้ได้ยาวๆยางอะไหล่ครับมีให้พร้อมนะครับ เครื่อง 4e ทนทานมากครับ 1.3 หัวฉีดประหยัดน้ำมันด้วย ตัวอ่างเดิมๆตะเข็บซ้ายขวาเดิมบอดี้ดีครับ ไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมท้ายเดิม ภายในสวยครับ เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ธรรมดา ห้องโดยสารสวยสภาพดีเลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันหน้าครับ รอยปั๊มตัวเลขจากโรงงานยังอยู่นะครับ บางๆ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยซ่อมสี ของเครื่องเดิมๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สวยๆครับ ราคา 39,000 บาทครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เกียร์ธรรมดา กระจกมือหมุนนะครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ